ไม่จับไมค์ทำอะไรรับปีละ 96 ล้าน ขุมทรัพย์ทั้งหมดตูนบอดี้สแลมสร้างไว้ต้อนรับลูกคนที่สอง ตูนบอดี้สแลมหรือนายอธิวราคงมาลัย เป็นกรรมการอย่างน้อย 3 บริษัท 1 บริษัทกรุ๊ปไลฟ์จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 2563 ปัจจุบัน 8.4 ล้าน วัตถุประสงค์ที่ส่งงบปีล่าสุด ให้บริการเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจ เกี่ยวกับการจัดการการตลาด มีสินทรัพย์รวม 956,644 บาท 2 บริษัทจักรยานอากาศจำกัด วัตถุประสงค์ที่ส่งงบปีล่าสุด ให้บริการรับจัดงานแสดงการดนตรี นายอธิวราคงมาลัยถือใหญ่สุด 99.8 มีสินทรัพย์รวม 56,543,894 บาท 3 บริษัทวันดีคืนดีจำกัด วัตถุประสงค์ที่ส่งปีล่าสุด ประกอบธุรกิจให้บริการรับจัดงานแสดงการดนตรี นายอธิวราคงมาลัยถือใหญ่สุด 99.8% มีสินทรัพย์รวม 15,882,494 บาท เมื่อทำการรวมทั้ง 3 บริษัท มีรายได้เฉพาะในปี 2563 รวม 96,118,378 บาทเลยทีเดียว ส่วนสาวก้อยได้ออกมาโพสต์คลิปสั้นๆ ที่ถ่ายคู่กับสามีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยใช้แอปพลิเคชันวาดภาพเป็นตัวการ์ตูน AI แต่ทว่าภาพที่ได้ออกมานั้นไม่ได้มาเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น เพราะแถมเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักมาเพิ่มอีกคนด้วย ก่อนที่เจ้าตัวลั่นในแคปชั่นเพิ่มเติมอีกว่า เอาละสิ ปีนี้ลูกสาวต้องมาแล้วนะ ถ่าย2คนยังไงให้ออกมาเป็น 3 เคยได้ยินว่าลูกเป็นความสุข เป็นความรักและยังเป็นรอยยิ้มให้กับพ่อแม่ คงเช่นเดียวกับคุณพ่อตูนอาทิวรา หรือตูนบอดี้สแลม กับคุณแม่สาวก้อยรัชวิน ที่ทุ่มเททั้งเวลาและกายใจ ดูแลลูกชาย น้องทะเลอย่างเต็มที่ บอกเลยว่าครอบครัวนี้อบอวลไปด้วยความสุขมากเลยล่ะค่ะ